สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoAdventure สิบสอง ช่องที่จะพาทุกคนไปผจญภัยในโลกของยนตรกรรมรุ่นใหม่ๆ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่หลายคนรอคอยอย่าง Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก รถซีดานยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด Honda ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Civic ไว้ได้อย่างดีเยี่ยมทั้งความสปอร์ตความประหยัดและความหรูหราในเวลาเดียวกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยกว่าเดิม ฝากระโปรงหน้าดูยาวขึ้นเล็กน้อย และมีการปรับรูปทรงกันชนหน้าให้มีความสปอร์ตดุดันมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์เรียบหรูพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวแบบ full เลดที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ในยามค่ำคืนเส้นข้างของตัวรถถูกออกแบบให้ดูมีมิติและเพรียวบางมากกว่าเดิม เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่ช่วยให้ตัวรถดูโดดเด่นและมั่นคงทุกมุมมอง ส่วนด้านท้าย Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีการปรับดีไซน์ไฟท้ายให้เป็นแบบ แอล อี ดี Light Bar เชื่อมต่อทั้งสองข้างอย่างสวยงาม กันชนหลังดีไซน์ใหม่พร้อมปลายท่อคู่ที่เพิ่มความสปอร์ตและยังคงรักษาความเรียบหรูในแบบฉบับ Civic ไว้อย่างครบถ้วน โครงสร้างตัวถังได้รับการพัฒนาใหม่ให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและการทรงตัวที่ดียิ่งกว่าเดิม ภายในห้องโดยสาร Honda Civic สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีความหรูหราทันสมัยและใช้งานง่าย วัสดุภายในใช้คุณภาพระดับพรีเมียม เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ให้ความสบายมากขึ้นและรองรับสรีระได้ดีหน้าจอระบบสัมผัสกลางขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ที่ให้เสียงคมชัดทุกย่านความถี่ แผงคอนโซลถูกออกแบบใหม่ให้ดูสะอาดตาและทันสมัย พร้อมไฟ Ambient Light ที่สร้างบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืนในด้านสมรรถนะ Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีเยี่ยม อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริด E เอช อี วี ที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมถึง สองร้อย แรงม้าที่ตอบสนองรวดเร็วและขับขี่ได้อย่างเงียบสงบในโหมดไฟฟ้า ระบบกันสะเทือนของ Civic ใหม่ได้รับการปรับจูนให้สมดุลมากขึ้น ทั้งความนุ่มนวลและการเกาะถนนการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำกว่าเดิม ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลละมีความมั่นใจยิ่งขึ้นระบบเบรกและระบบควบคุมเสถียรภาพได้รับการอัปเดตเพื่อให้รองรับสมรรถนะที่สูงขึ้นและเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมฟังก์ชันช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบหยุดและออกตัวอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลน ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับคนเดินเท้ารวมถึงกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นทุกมุมได้อย่างชัดเจน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือการเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น Honda Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถเปิดแอร์ล็อกประตูหรือตรวจสอบตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ใช้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่ช่วยให้รถได้รับการปรับปรุงฟีเจอร์ใหม่อยู่เสมอ Honda ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยการใช้วัสดุรีไซเคิลในส่วนต่างๆของห้องโดยสารรวมถึงการออกแบบให้ลดแรงต้านลม ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย Civic ใหม่จึงไม่เพียงแต่สวยงามและแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สำหรับรุ่นย่อย Honda Civic สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งรุ่น L รุ่น อาร์ เอส และรุ่น E เอช อี วี อาร์ เอส แต่ละรุ่นจะมีอุปกรณ์แตกต่างกันไปตามระดับราคา โดยรุ่นสูงสุดจะมาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตเต็มรูปแบบ ทั้งสเกิร์ตหน้าหลังสปอยเลอร์ท้าย และล้ออัลลอยพิเศษที่เพิ่มความดุดันให้ตัวรถมากขึ้น ส่วนราคาจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น Honda Civic สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่มองหารถยนต์สำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน และคนที่ชอบความสปอร์ตหรูหรา Civic ใหม่นี้มาพร้อมสมรรถนะที่ครบครัน ความปลอดภัยขั้นสูง และเทคโนโลยีทันสมัยที่พร้อมจะยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือชั้นกว่าที่เคย ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่ทั้งแรง ประหยัดและดูดี Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามทั้งรูปลักษณ์ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่จัดเต็มในทุกด้าน เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือครอบครัว และทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoAdventure สิบสอง ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ